ครับ สวัสดีครับ อ่า วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ พฤศจิกายนนะครับ สองห้าหกสี่ นะครับ เราก็มากางเต็นท์นอนกันอยู่ที่บ้านไฮตากนะครับ อ่า อยู่ที่อำเภอภูเรือนะครับ นี่ก็บรรยากาศยามเช้านะครับ อ่า นะครับ ก็จะมีหมอกครับ ทะเลหมอกอยู่ด้านนู้นนะครับ ทะเลหมอกนะครับ อ่า วันนี้อากาศเมื่อคืนก็ประมาณ ยี่สิบ องศานะครับ นักท่องเที่ยวก็ค่อนข้างเยอะนะครับ มากางเต็นท์กันตอนนี้ตอนเช้าก็รีบเริ่มตื่นแล้วนะครับ วิวสวยงามครับ อากาศเย็นนะครับ อ่า แล้วเดี๋ยวเราจะแพนให้ดูบรรยากาศครับ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็เริ่มขึ้นแล้วครับ แต่ว่าเราหันหน้ามาด้านทิศตะวันตกนะครับ อ่า ทิศตะวันตก เช้านี้นักท่องเที่ยวก็เริ่ม ทยอยกันตื่นขึ้นมานะครับ อาบน้ำแปรงฟันนะครับ ทำอาหารเช้านะครับ ประกอบอาหารเช้ากันนะครับ นี่ดูบรรยากาศโดยทั่วๆไปนะครับ ของ บ้าน ไฮตากนะครับ ไฮตากแลนด์นั่นเองนะครับ อากาศเย็นครับ มีลมนะครับ สบายๆครับ แดดไม่ร้อนครับ เพราะว่าบังเขาอยู่นะครับ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็เริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ สาดแสงมา อันนี้ก็มาแคมปิ้งที่ไฮตากนะครับ อ่า คนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ อ่า ถ้านำเต็นท์มานะครับ คนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทกางเต็นท์เลยครับ แต่ถ้าเกิดเช่าเต็นท์อย่างนี้นะครับ อ่า ที่ผม มาอุดหนุนนะครับ ผู้ประกอบการเขาก็ ก็สองร้อยห้าสิบบาทครับ แต่เขาใจดีลดให้เหลือสองร้อยเบ็ดเสร็จก็คือสองคนห้าร้อยนะครับ อากาศดีนะครับ กาแฟยามเช้านะครับ อ่า ก็เตรียมมาของเรามาก็นิดนิดหน่อยนะครับ อ่า ปิกนิกนะครับ มาชมบรรยากาศนะครับ ที่นี่ก็ก็มีร้านกาแฟนะครับ ไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะครับ ของนักท่องเที่ยวมานะครับ จะต้องมาที่เช็คอินที่ร้านกาแฟนะครับ วิวสวยครับ กาแฟหลักสิบบาทนะครับ สิบ ยี่สิบ สามสิบ นะครับ แต่ว่าวิวหลักล้านนะครับ อ่า ที่เราเห็นอยู่นู่นนะครับ คือ พระจันทร์นะครับ พระจันทร์กำลังจะ ล่วงลับไปนะครับ อ่า เช้าๆนี้ก็อากาศขนลุกเหมือนกันนะครับ วิวก็สวยนู่นนะครับ ร้านกาแฟอยู่ข้างบนนะครับ ที่มีร่มนู่นนะครับ อ่า นะครับ ตอนนู้นก็ร้านกาแฟนะครับ อืม อันนี้ก็เมื่อคืนครับ ยังไม่ได้ค่อยเก็บเต็นท์อะไรเท่าไหร่ครับ เต็นท์น่ารักครับ อืม อากาศก็เริ่มเย็นอีกแล้วนะครับ มานะครับ ลมพัดพัดมามันทำให้เย็นนะครับ ประทับใจไหมครับ วันนี้ทริปนี้ครับ
เยี่ยมมาก
นะครับ
เดี๋ยวมาอีก
มาอีกนะครับ กินสนุกอยู่สบายนะครับ
ทุนน้อยค่ะ
ปลอดภัย อ่า
ลงทุนน้อย
ครับ อ่า นะครับ เดี๋ยวก็ฝากเพื่อนๆดูบรรยากาศไว้นะครับ วิวก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยนะครับ หนาวครับประทับใจครับ มาแล้วก็พูดต่อๆกันครับว่าอยากมาอีกนะครับ
ชื่ออะไรนะ ไฮตาก
ไฮตากแคมปิ้ง จุดพักของเราครับ
กินเป็นกาแฟนี่เด้ ไฮตาก ไม่ใช่ทีนวันเด้
อืม
กาแฟดำนะใส่น้ำมันมะพร้าวนะ
นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราก็ลากันตรงนี้เลยนะครับ หันมาหน่อยครับนางแบบสวัสดีครับ อืม บ๊ายบาย